สมมาตอนนี้พระเอกขวัญชยางกูล ลงหาข้างน้องมีผัวมาก่อนว่าเจ้ามีผัว มักจิตมักใจฮักจนเมามัวอยากบอกตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวอย่าเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่น แนมกันส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัวย่านถือกลูกมือเพราะผู้เป็นผัวบอกกล้าผิดตัวเลยคิดเอาไว้ ถ้าน้องบอกกล้าบอกได้แค่เก็บขังเอาไว้ภายในบทหมายบางออกบอกแค่ก็ ได้สู้ทางใจบอกผิดดอกนา หลงหักเมียเขา ทั้งน้องก็ยังคนได้ จำต้องคืนกินตอนความเก่าบัดยามคือทอด คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆหันดอก อย่าเรากล้าเสียงยานปีนต้นเหี่ยว ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาให้คนอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ตอนนี้เจ้าเป็นทางต้องเป็นแม่ห้างอายกะสิเอาเอาเรื่องอดีตอายบอกเคยว่ายินดีหากเอาแม้นเจ้าสิเอิญ โอ้ หลงหักเมียเขา ทั้งน้องขยานคนได้ จำต้องเกินกินตอนความเก่าบัดยามคิดฮอดคิดว่าอายในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปปลอบได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นเหี่ยว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกหากการยาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาให้คนอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ อายก็สิเอาเรื่องไอ้อายบ่เคยรอเพียงแต่เอาแค่เจ้าเคยเป็นผัว ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทุกทุกท่านกันแล้วกันครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาของหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อ ขอมาโอกาสหน้าฟ้าใหม่ ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคงได้กลับมารับใส่พ่อแม่พี่น้องหน้าสถานที่ตรงนี้เทื่อนึง นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุโขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆชีวิตต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมเด้อพี่น้องวันที่แปดตุลาคมพบกับหมอลำ ใจเกินร้อยวันที่สิบสอง พบกับ หมอลำระเบียบวาทศิลป์อยู่สถานที่ตรงนี้นะครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจ อ่าทุกๆทีมงานครับผม
นะครับจบแล้ว เปิดแล้ว อีก เดี๋ยว นี่คือบรรยากาศเลิกแล้วครับผม ได้เวลาเลิกแล้ว วัน เหลืออีกสามนาที อีกสองนาที โอ้คนหลายหลายตอนเด็ก คนมาหลายรอรอสีแกง คนหลายครับ นั่นเว้นบ่หลาย หลายตอนสีแกงเออว่า ผับปิดเด้ <laughs> ผับปิดคนอุดรเป็นเงิน คนอุดรเที่ยวเด็ก คนอุดรเที่ยวเด็ก ตีสองตีสามมา บ่ขาดดอกบ่ขาดบ่ขาดงานนี้บ่ขาด ไปทางไหนเดี๋ยวนั่งสังกะสีอยู่ แป๊บหนึ่ง ลงไปเออ ฮะ ตีหา ไปซื้อผักห้องโอ้บ่ได้ซื้อหยังดอกนะ บ่ได้ซื้อเหลืออะไร เมื่อไรบ่ล่ะเนี่ยเมื่อบ่ได้ก็นอนเด้อ อ่ะฝากช่อง เจ แอน Channel หน่อยนะครับผม
จ้าไปเลย
เอ ฟ ซี ที่เห็นก็ไปฝากกดติดตามให้เราในเด้อครับผม เรายังบ่ทันได้ จักเดือนแล้วที่บ่ทันได้ได้อยู่นี่ ห้าหกเดือน ยังบ่ทันได้ได้
ได้เที่ยเดียว
ได้เทื่อเดียวแต่เฮ็ดมาจักปีแล้ว
ได้แต่มาเฮ็ดอยู่นี่เด้อยู่บ้านบ่ค่อยได้เฮ็ดโอ้อยู่กรุงเทพบ่ได้เฮ็ด
อืม ตั้งแต่เปิดช่องมาจักปีแล้วสามสี่ปี
สองสอง
สองปี ได้เงิน เทื่อเดียว <laughs> เอาเอาพี่น้องฝากไปกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เราเนี่ย
ขอบคุณหลายๆไปเลยเด้อ
ป้าแอน Channel นะ เป็นเฮ็ดเกี่ยวกับอ่านี่แหละครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ วงอื่นเพิ่นก็บ่อยากไป เออกลุ่มบ่ลงบ่ฮะ โอ้ยบ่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  เดี๋ยวทางมันออกไง เอาครับฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เต้ยล่าเรียบร้อยแล้วก็จบกันลงไปเรียบร้อยก็ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับใกล้มือเลขออกแล้ว สวัสดีครับ เพิ่นอยากออกกล้อง เพิ่นอยากออกกล้อง เอาขึ้นหน้าปกเลยนะ YouTube ครับผม ไม่ครับ กระบับไก่น้าจอย น้าจอย ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ